เราอะกลัวไม่พอค่าอะไรอีกนอกจากค่าข้าว
แอลกอฮอล์
อยู่ที่โต๊ะ6 ชั่วโมงไม่ได้คุยกับใครเลย ผมไม่ค่อยมีคนไทยนะ
อันนี้
การันเตอร์ถูกการันตีโดยคนเกาหลีแท้ 100%
โอเคโซจูโมเดลโซจูโมเดล
โซจูโมเดล นี่เสียสาวแล้ว
กูเหนื่อยกับอีแก่มากอีแก่
ค่ะแล้วก็สำหรับ EP แรกของเรานะคะ วันนี้เรากำลังจะบินไปที่เวียดนามไปฮานอยกันนะคะ ไปเล่นทัวร์นาเมนต์กัน แล้วก็นอกจากเล่นทัวร์นาเมนต์แล้วเนี่ย ก็จะมีกิจกรรมอีกมากมาย เดี๋ยวเพื่อนๆต้องติดตามนะคะ แต่ว่าวันนี้พิมไม่ได้มาคนเดียว ขอเชิญพี่ Titee ของเราเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ Titee Make นะคะ makeup artist ค่ะ
ยังไงก็เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อนดีกว่าค่ะ
ไปกันเลย
เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวก่อน
มันสุดแล้วจะไปไหนเนี่ย
เรามา gate 3กันไม่ใช่เหรอ
ตันแล้ว เอาไงต่อ
เดินกลับ
โอ้ยฉันเหนื่อย
เราคือเดินมาไกลมาก คือเดินมาไกลมาก ไกลมากจริงๆ ตอนแรกอะไม่หิวมากตอนเนี้ย หิว
เริ่มละ
เริ่มแล้ว คือดูราคา
เราต้องประหยัด budget นะคะทุกคน
เราต้องประหยัด budget เรา plan ไว้ว่าเราอะกลัวไม่พอค่าอะไรอีกนอกจากค่าข้าว
แอลกอฮอล์
ค่ะ ตอนนี้ก็พวกเราถึงเวียดนาม
แล้ว
เป็นที่เรียบร้อยตอนนี้กัปตันซิ่งมาก
ใช่
ก่อนเวลาเยอะ
ใช่ ซึ่งปกติอะจะถึงที่นี่ประมาณ2ทุ่ม20 แต่เรา landing ประมาณ2ทุ่ม ใช่ เอาจริงๆ ชั่วโมงไม่ถึง2ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งอะไรประมาณนี้
เดี๋ยวก็เอาของไปเก็บแล้วก็ไปเล่นทัวร์นาเมนต์กันดีกว่า ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะพิมพ์ถึงที่เวียดนามเป็นที่เรียบร้อยอยู่ที่โรงแรมแกรนด์พลาซ่านะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่ออกัสเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
เหนื่อยครับใช่ นี่พูดเยอะนิดหน่อยเพราะว่าอยู่ที่โต๊ะ6 ชั่วโมงไม่ได้คุยกับใครเลย ผมไม่ค่อยมีคนไทย
อันนี้เข้าใจ
รอบนี้ไม่ค่อยมีคนไทย
ส่วนใหญ่เป็นคนประเทศอะไรคะ
ก็มีครับมีหลายประเทศเลยยกเว้นคนไทย <laughs> ไม่มีเพื่อนคุยเลยครับพี่โตอะ
แล้วมีอะไรอยากจะแนะนำพิมพ์ไหมคะพรุ่งนี้พิมพ์แข่ง
จริงๆก็รู้สึกว่าเล่นไทยปกตินะครับคือไทยไวแบบเล่นไพ่แคบอะไรเงี้ย
ไพ่แบบไพ่ใหญ่ ๆ หน่อย
ใหญ่หน่อยใช่คือเขาไม่ได้เล่นกันดุดันอะไรมากเราได้เข้าไปบอก
กินน้อยๆแต่อยู่นาน <laughs> ได้ค่ะพี่อองการค้าฝากผลงานหน่อยได้ไหมคะช่วงนี้
ฝากผลงานทัวร์นาเมนต์เหรอ ก็หวังว่าทางนี้เขาจะให้มาอีกนะครับ ก็เพราะว่าสนุกครับแล้วก็อยากมาอีกงานการแสดงครับก็จะมี Netflix ที่เพิ่งถ่ายจบไปครับผมก็รับชมได้ทาง Netflix ครับผมได้เป็นปีหน้า แล้วก็มีละครทางโมโนครับชื่อเรื่องว่าฝนลาฤดูครับก็ติดตามทั้งโป๊กเกอร์ทั้งในจอทีวีด้วยนะครับ
ก็ยังไงก็ฝากผลงานพี่ออกัสด้วยนะคะ 안녕하세요
พูดเกาหลีเพราะว่าเรามาร้าน
เกาหลี
แต่ว่า
ใช่แต่อยู่เวียดนามค่ะ
แต่มาร้านเกาหลี
มัน mix and match ได้มันไปด้วยกันได้
ใช่ก็พาพี่ออกัสมาย้อมใจพี่ที่นี่เลยค่ะ
เป็นไงพี่ตี ดีมาก นี่นะคะขอ confirm แล้วว่า การันตี number one in Korea เจอเลยค่ะ การันเตอร์ to การันตีโดยคนเกาหลีแท้ 100% นี่ค่ะ
โอเคโซจูโมเดลโซจูโมเดล
โซจูโมเดล พี่เสียสาว Yes, come on. It's okay.
5 minutes later.
กูเหนื่อยกับอีแก่มากอีแก่ให้กูแดกไม่พอ อยากเป็นแม่กู กูให้พี่สาวไม่เอาค่ะ อยากเป็นแม่กูเลยอีแก่เลยตัวตนที่แท้จริงของหนูนิดนึง ในสนามบินอาจจะเรียบร้อยนิดนึงค่ะ
เขา nice นะเขา friendly นะ
ยังไงคะ friendly ยังไงพูด
ก็ friendly แต่ว่าก็อาจจะแบบชิงเรื่องตัวนิดหน่อย
แต่ แต่ชีเชียร์แบบสุริตไม่แต่ชีก็ enjoy
เขาก็แบบ entertain นะ
ใช่ entertain ด้วยความที่ชีแบบว่า
แต่รุนแรง
เป็นมาม่าสั่งอะไรอย่างงี้ได้ไทย
มันมาถึงเร็วจังอะ
ทำไมขายกลางพันไวจังมึงเดี๋ยวนะวนให้กูอีกรอบหนึ่งวนให้กูอีกรอบหนึ่งกูยังไม่อยากถึงโรงแรมแกเจอกันค่ะพรุ่งนี้เช้ากูเมาแล้ว
เรานัดกัน9โมงตอนนี้ 10โมง <laughs> เพิ่งจะลงมา เพราะว่าคืนเราสุดยอดกันจริง
ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กำลังเดินทางไปกันที่ไหนคะ Train Street คุณโปรดิวเซอร์ค่ะอยากจะถามว่าสถานที่ที่ plan ที่จะไปเนี่ย มันมีความพิเศษยังไง มันคืออะไรยังไงคะ
เราต้องไป
ใช่
ตลาดร่มหุบบ้านเราเนี่ยนะครับ
ขอบคุณนะที่พาไปเจออะไรใหม่ๆ
เออใหม่ใหม่ใหม่
ไม่แต่คืองงมากเมื่อวานคือมาเวียดนามแต่ไปกินอาหารเกาหลี อีกคนที่พาไปอ่ะ
เป็นคนเกาหลี
เป็นคนเกาหลีไง แต่ซึ่งที่จริงอ่ะเรา plan ว่าอยากจะไปเวียดนาม แต่วันนี้เราจะไม่พลาดนะคะ ใช่
จะไม่พลาดอาหารเวียดนาม
ใช่คือต้องลองให้ได้ไหนๆก็มาถึงที่แล้ว
ตอนแรกเราไม่เจอรถคันนี้
เราต้องโทษเราด้วยค่ะเพราะพี่ของเราเพราะว่า
สาย
ใช่สายมากสายแบบชั่วโมงครึ่งก็สืบเนื่องจากย้อนดู
โซจูโมเดลโซจูโมเดล
โซจูโมเดล
อีนี่มันเป็นใคร ไม่ใช่กู มันไม่ใช่กู
โหจะบอกว่าคนเยอะมาก
ใช่
พี่
ไม่แล้วตรงเนี้ยคือแบบว่า
คนเยอะมากเราไม่
ต่างชาติเยอะมากใช่
เราไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
ใช่ เดี๋ยวเราน่าจะเข้าสักร้านหนึ่งว่าร้านไหนน่านั่งบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
แต่ดูบรรยากาศรอบข้างคือคนเยอะมาก
คนเยอะแล้วตอนเนี้ยคือ
ใช่ค่ะ
คนก็
มอง
จับจ้องสายตามาที่ตรงนี้นะคะ
ใช่
นี่ไงเฝอเนาะคนละชามไหม
อันนี้คือเฝอผักกับเฝอใส่หมูต่างกันยังไงคะ
มีหมูกับไม่มีหมูแค่นั้น
อร่อยมาก
จริงปะ
จริง
Amazing ปะ
อร่อยอร่อยอร่อย
ขอชิมน้ำก่อน
อันนี้คือไม่ได้อวย อันนี้คือเรื่องจริง
ก็อร่อยดี อุ้ยแต่อร่อยนะ
เห็นไหม
เป็นแบบ เป็นมา เป็น
มันเพิ่งแบบอูมามิแบบ
เป็นมาม่ารสหมูสับ
เหมือนใช่สี
อาจจะยัง
อาจจะยังนะ
มองอะไรจ๊ะ
อย่า นี่เดี๋ยวรถไฟใกล้จะมาแล้วนะคะ คนเยอะมาก แต่ว่าเขาก็ยังไม่หลบอะไรกันนะ เฮ้ย
รถไฟมาแล้ว
มาแล้ว เต็มดูรถไฟค่ะ
มันจังดีดูว่า
น่ากลัวมาก ดีใจค่ะดีใจดีใจที่ได้เห็นใกล้ๆขนาดนี้ ไม่เคยเห็นรถตั้งแต่เกิดมา 29 ปีไม่เคยเห็นรถไฟใกล้ขนาดนี้เลย โอเคค่ะ ถือว่าบรรลุ จุดประสงค์ของเราแล้วคือการมาดูรถไฟก็ได้เห็นกันเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกก็เราก็จะมี plan ไปเที่ยวกันต่อ แต่ว่าดูเวลาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปแข่ง ทัวร์นาเมนต์โป๊กเกอร์นะคะ ก็เดี๋ยวไม่ทันต้องรีบกลับโรงแรมก่อนไปเตรียมตัว ยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันในทัวร์นาเมนต์ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คล้องบัตร VIP เรียบร้อย ตอนนี้เราอยู่ที่Dragon Poker ฮานอยเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นกันนะคะ ก็ความพร้อมเนี่ยก็คือ Pimpreem มา 5 วันเลยนะ แต่ก็มาลองของจริงอ่ะ เดี๋ยวก็ต้องดูว่ามันจะเหมือนกับที่เราดูหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ก็ต้องพึ่งดวงด้วยแหละ พึ่งดวงด้วยทั้งก็ความรู้ด้วยก็หันหารกันค่ะ เดี๋ยวต้องไปรอดูรอชมว่าจะเป็นยังไง นี่ถ้าเป็นตำรวจนี้มียศเป็น นายพันแล้วนะ <laughs> ออกัสอยากแนะนำอะไรคุณไหมอะโต๊ะเดียวกันเลย
ที่6นะ6นี่เก้าอี้เชิญครับ
อ่ะ
แล้วก็ให้เขา
โอเคค่ะ ไม่มีไพ่ดีเลย เที่ยวดีกว่า action เราอะดีแต่ไพ่เราไม่ดี <laughs> ค่ะความรู้สึกที่เล่นวันนี้ก็เอาบอกจริงๆว่าได้แต่ไพ่เล็กๆไพ่ใหญ่เนี่ยแบบมาน้อยมากนับครั้งได้เลย ความรู้สึกของเราก็แอบน้อยแล้วอ่ะมันนั่งนานมันเปลี่ยนที่แล้วอ่ะจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนก็ยังเหมือนเดิมไหว้เจ้าที่เจ้าทางก็แล้วอย่างเงี้ยแล้วเราเจอคนแบบ 8-2เนี่ยแล้วเราแม่งใหญ่กว่า แล้วเราแบบ ไม่กล้าเข้าใจว่าคือตอนนั้นก็ไม่กล้าก็หมอบไปแล้วอีนั่นอ่ะแม่งก็พลิกแบบ พลิกให้ดูอะว่าฉันมีแค่ 8-2นะแล้วก็หันมายิ้มอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ เราก็แบบ ได้แล้วเราก็เลยคิดว่า ตาต่อไปอ่ะ เขาก็อาจจะแบบเราไงเราก็เลยแบบตัดสินใจเอา A2 ไป
แล้วเจอต่อเป็น A king
<laughs> ใช่ อันนี้ก็ใหญ่กว่าก็ไม่เป็นไรค่ะก็ถือว่าเปลี่ยนที่นั่งก็ได้สบายขึ้นค่ะยังไงก็ขอบคุณ PokerStars กับ WPT ด้วยนะคะก็วันนี้ก็สนุกมากๆเลยก็หวังว่าถ้ามีทัวร์นาเมนต์หน้าก็ จะไป ฝึกให้เก่งกว่านี้ค่ะแล้วก็มาแข่ง ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่เช่าชุดเวียดนามกันวันนี้ก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอพี่นิกอีกท่านหนึ่งนะคะเดี๋ยวรอเปลี่ยนขอเป็นสาวเวียดนามหนึ่งวันละกัน หลังจากที่แข่งมาเหนื่อยๆขอใส่ชุดสวยๆหน่อยละกันนะคะอันไหนอร่อยที่สุด
เอาอันเดียวอันเดียว อันไหนอร่อยรู้เรื่องไหมเนี่ย
1 2
3 4
อันนี้กับอันนี้
5 6 7 8 9 10 11
12
13 99
หอยหนึ่ง
มีแต่ภาษาเวียดนามกูจะรู้ไหมเนี่ย
ข้าวเม่าค่ะ
ข้าวอะไรก็ไม่รู้
ข้าวเม่า
เวียดนาม
ใช่
ค่อนข้างหนึบนิดนึงเนาะ
อร่อย หนึบหนึบ
เหมือนบ้านเรา
ใช่เหมือนบ้านเราอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ เขาห่อด้วยนะเนี่ย
แบบนิ่มมากดึง
เหมือนดินน้ำมัน ขอชิมก่อนนะคะ
325,000
กำเอิญกำเอิญ
อันนี้ภาษาเวียดนามวันละคำอะไรนะ
อร่อยมาก
พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
กำเอิญ
แปลว่าอะไรเอ่ย
ขอบคุณค่ะนี่ก็เป็น feel กะละแมไม่มีน้ำตาล
ได้ลองนะ
ได้ลองละถูกต้อง
ร้านเหมือนแบบเป็นขนมปัง feel ขนมปังแล้วก็ใส่เนื้อหมูเดี๋ยวลองดูเขาทำ number one แอบร้อนอันนี้เหมือนเป็น street food ของเวียดนามคนเดินเยอะมากต่างชาติก็เยอะ
อร่อยมาก
แล้วก็ไม่แพงด้วย 35,000 ดอง
เนี่ย อร่อยจริงๆ ซึ่งที่ซื้อก็คือเป็นตัว ที่
Number one
ใช่ ราคาที่
แพงที่สุด
ใช่แพงที่สุด แล้วก็อร่อยจริงๆ ให้ สำหรับทริปนี้นะคะ ไม่มีอะไรเลย ย้อนไปดูได้เลยทุกอย่างคือ real จริงๆ ไม่มีจกตาใด
เมื่อวานคือ real สุด ก็อันนี้น่าจะเป็น street food ของเขาฝรั่งเยอะมาก คนก็เยอะมากๆเหมือนกันก็
ๆแล้วก็มีความวุ่นวาย
นิดนึง
มากๆเออ
ก็ยังไงก็ฝาก EP นี้ไว้แบบเวียดนามน่าสนใจใช่
ใครชอบ part ไหนใน episode นี้ ลองคอมเมนต์มาให้หน่อยค่ะ แล้วก็ทริปหน้าอยากให้เราไปไหน
ไปไหน
ใช่ลองคอมเมนต์มาให้หน่อยค่ะ ทริปหน้าเนี่ย เราจะไปตะลุยที่ไหน แล้วก็จะพาไปกินที่ไหน
หรือว่าประเทศไหน
อืม
หรือว่าจะมีดารารับเชิญคนไหนอีก
อยากให้ดารารับเชิญคนไหน
คนไหนมา
คอมเมนต์มาใหม่ดีกว่าใช่เพราะว่า
ได้ ใช่
ถ้าเอามาได้ก็จะพยายามเอามา แต่ถ้าไม่ได้ก็
ทำใจ
อาจจะเป็นแค่เราสองคน
ใช่ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะฝากติดตามคลิปพวกเราด้วย
ใช่ ติดตามพวกเรากดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ